บนขวา ผมว่าข้างบน FW ไหม นี่ไง
FW หวานเจี๊ยบครับ
วานกลางวงมาเลยโอ้โห FW เรื่องการยิงยังไว้ใจได้นะ
เอาดูกัน
ครับ
รอนแมนนะครับ
ใช่ครับผม ขาดเรื่องพื้นที่ตอนนี้เทเกอร์แคน
ใช่
แล้วก็จังหวะสุดท้ายอาจจะยังไม่นิ่งพอนะเพราะว่าเกมที่เทโก้
ครับ
Circuit ที่แล้วเนี่ยโหต้องได้ไก่แล้วนะ
ครับ
ถูกต้องนะครับอ่ะชาร์เปอร์ครับผม
ที่ตำแหน่งของทีทอนไฟยังไม่มีใครเข้าไปชาร์จนะครับ
ครับผม
ครับ
มามุมนี้ฮะแมกเนติกโอ้โหเดี๋ยวไปยืนเปิดมุมไปหน่อยครับผมโดนหน้าของโอปอลนะส่งน็อกดาวน์ไปเลยวันทัด
ครับ
รออยู่แล้วมุมนี้แล้วเจ็บแล้วยิงรอด ทะลุทะลวงเกือบน็อกดาวน์นี่มาสเตอร์
เฮ้ย ปาราธนีเหรอ
ยังรอด
เอาเลยครับเจคอบตรงนี้
มันมีทะลุทะลวงอะไร ดูตอนไหนมาเนี่ย
ปาหนูป่า
อ๋อ
แม่
เรียบร้อยครับผมหมอบอลไหลตายวันรัดไป
สนุกอยู่คนเดียวเลยนะ
น่าจะดูคนละตอนกัน
เอลีน่าครับ
ใช่ครับ ครับผม
ขยับเข้ามาชิดซ้ายบนของเพลโซนนะครับผม
ครับ
พยายามจะแงะใส่ทางด้านของเมเนติกด้วยนะฮะ
ครับผม ทันเดอร์ครับผมชาร์เปอร์
ของแท้นะ
เล่นกันสดนะ
ตรงนี้
เจคอบนะครับผม
ครับ
โอ้ยแต่ว่าโดนหลายทีมเหมือนกันนะมุมของเอลีน่าครับ
ครับผม
ทันเดอร์
มาวงอัปเดตเฟส 5ฮึบ
วงไปไหน อี
อุ้ยทีไฟนะน่ะ
สีไฟยังได้
ทีไฟ FW ขนมบอดบู
บู
ครับผม
เอาครับผม
ผมว่าวงจบทีไฟนะ แต่เหลือ 2คนยากหน่อยนะครับ
ใช่
ครับผม อุ้ยแน
แล้วโดนโถมออปชั่นเรื่อยๆครับผม่แต่ยูฟิเลียยังไม่ได้มาแจมนะเหมือนมีตัวเครื่องบินใหญ่เนี่ยปิดข้างหลังอยู่แล้วเจมไม่ได้ทิกเกอร์ได้ไปว่าไปสวนเจมคืนมาเหมือนกันขอบวงทางด้านล่างครับผม
ครับผม
โอ้โห
ตอนนี้
หายกันไปครับประมาณ 60-70
โอ้ย เอาแล้ว มีตอนนี้เข้ามาบริเวณปีกเครื่องบินนะ
ครับผม โอ้ฟูเซนก็ต้องหาพื้นที่เล่นนะแต่ว่าทางด้านหลังก็เคาะมาเรื่อยๆแล้วจินเซียไปได้ร้องนัน
อ้าว
อยู่ตรงรถตรงนี้แล้วอุ้ย
โอ้หวานเจี๊ยบ
นี่ไงขึ้นมาแม่มุมนี้นี่คือปล่อยเขาเข้ามาชิดได้ก็ลำบากแล้วครับ
ครับ
ใช่ครับผมยินเตียได้ลงนันไปฮะ แมกเนติกเหลือคนเดียวเป็นโนด้าครับโดยเต็ดอามาแล้วหนึ่งครับผมทีไฟ
อ้าว แอบยิงนะจังหวะนี้เราโรซิเต็ด
ครับผม ต่อหน้าต่อตาเจคอบเลยนะกำลังจะซ้ำเลยนะแต่ไม่ทันจริงๆครับ
เอาแล้วนูรินเข้ามาชิดอีกหนึ่งครับผมโอ้ขยับยากจริงๆทางด้านหนึ่งครับผมบุรีรัมย์จบ 12 ฮะ
รู้ตำแหน่ง โอ้โหอย่างนี้เป็นเรื่องครับผมโนลิน
เจอตัวครับ
แม
รู้พิกัดแล้วเรียบร้อยไม่ได้
่
ยังไม่ฟื้น
ฮะขึ้นมา
อยู่โอปอนเข้ามาชิดอีกหนึ่งคนยังไงโนวาด้า
รอแค่สโมกจางตอนนี้ถือ
โอ้โห
ซาเวทออฟรออยู่แล้วเธอเห็นหลังไวๆตึ๊บเรียบร้อย
และ หลังเรียบร้อยเป็นนูลิงครับผมเก็บโนด้าไปฮะแมกเนติกจบอันดับที่8ครับผม
ครับผม
แต่เหมือนจะต้องทิ้งนะทิกเกอร์
ฮะ
อยู่ทิ้งบ้าง
เฮ้ยไม่ต้องทิ้งนี่
ไม่
หรือว่าชุบ
มาชุบได้
เขาชิดไปแล้วครับเขาชิดไปแล้ว
มา
แล้วเหรอ
ใช่ใช่
ชุบได้ครับ
พอน็อกเสร็จปุ๊บนี่คือเพื่อนไปเลย
ครับผม
ไวมากครับท่านผู้ชม
ขอบรั้วตรงนี้ได้ดักก่อนนะครับแต่ลุกยิงไม่ได้
นั่นน่ะดิ
เจอเฟเกอร์มุมอร่อยครับ
วง
วง
สีซ้ายมา FW ยังหวานเจี๊ยบอยู่นะตรงนี้
FW ครับ เรียบ
ครับผม
โอ้ดูมุมเฟเกอร์ครับผม ว้าวจนได้ครับ
สวยงามนะ
ครับ แล้วเนตได้นูรินซ้ำไป
แต่เป็นวาเดน
โรเซเจอาร์ครับผมไปได้ซันเตอร์ครับผมช็อตนี้
จังหวะยิงข้ามมาอีกแล้วครับผม
โอ้ยบูโซน2ลูก
แซ่บจริงๆฮะตรงนี้
โอ้แต่ไม่มีใครโดนนะคนโดน
เฮ้ยเหมือนจะมีเนตลอยมาตึ้ม
โอ
เรียบร้
เรียบร้อ้
ย
อย
ยโอ้ย
เฮ้ยสายฝน
โอ้ยอะไรวะน่ะ
เยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้โห
โอ้โห
เอากาฝังเลยนะตรงนี้ทิกเกอร์ โอ้โห
คอมโบครับผู้ชม
เหลือคนเดียวเลยฮะตอนนี้เจคอบ
ใช่ครับผม สวยนะพื้นที่สวยมากครับ
โอ้โห
แต่ขอฟรีเลยครับโรเต
โอ้โหโรเตต
จังหวะขึ้นรถแล้วถอยออกมาจากสโมกนะผู้ชมเรียบร้อยเอน่าอันดับที่7ไป
ครับ ครับอังยา
บางยาน่าจะโล่งมานะครับวงเพิ่มขึ้นบนขวา
ครับ เฮ้ย เอาล่ะสวนทาง
แล้วยูฟีเลียดิ
สวยจัดสตรอเบอร์ท่านผู้ชมบอกเลยลุ้นอย่างเดียวลุ้นให้ ได้แบบได้เล่นอ่ะไม่ต้องเกี่ยวกับพื้นที่อะไรนะเพราะอย่างเมื่อกี้
ครับ
อย่างนี้คุณเฟรมบอกถ้าจะเล่นมีสองทาง
อืม
คือจะเดินเข้าไปโต้งๆเลยโล่งๆหรือว่าจะวัดดวงกับเรือ
ครับ อืม
พอเลือกเรือโดนสอยซะ และถ้าย้อนกลับไปดู
1,200
circuit แรกก็ตรงนี้เหมือนกันอ่ะตามมาดูนี้ก่อนครับผมโอ้บอลแล้วไม่ได้บาเลยนะแล้วสเปรย์ต่อแม่แต่ว่ากระสุนมันไม่มีแม็กเสริมนะ
ครับแล้วคิดไปโดนอีกหนึ่งนะจากนูรินนะเข้าหัวอาจจะยังไม่มีหมวกหรือเปล่า
ใช่ครับผม
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
มาอีกแล้วเดี๋ยวทั้งวันมาในเกม2นี้เป็นเรื่อง
เฮ้ยฟอเรสเกมที่แล้วก็เสียตอน move เกมนี้ก็เสียตอน move มีกลิ่นแล้วครับ
ครับ
เอา
ผมว่า
EU move ครับผมมา EA 2 กระสุนหมดไปแล้ว
โอ้โหแล้วเป็นลายเดียวที่เขารออยู่แล้ว
อ้าวผ่านไป
แต่เขารอด
รอด
ไม่น่ารอด
ยากแล้ว
ไม่น่ารอดจริงๆครับ
และไม่รอดจริงๆครับผมเป็นวอร์เดนนะโดนโอปอน
ซ้ำได้
สอกเกมไปโดยเจคอบนั่นเองครับผม
ครับ
สันเต๋อครับผมไอ้วันจารีนมาเทรดได้ก็โอ้โหปะทะกันหนักมากครับมุมนี้แล้วเจขอบล้าช็อตมา
อ้าว
โอ้โห
โอ้คุ้มเลยมุมนี้แชมป์นินโยแชมป์นินโยเจอคออยู่ยังไง
เดียว
เป็นเดียวแล้ว
บทไปก่อนแบบนี้แล้วเป็นทางปอเชครับเจอตัวจนได้ครับผมเป็นเลลิกฮะตกเกมไปเลยจบอันดับที่15ครับสำหรับไอคอนิกสปอร์ตเปอร์
อ้าวโมเชส ครับ ครับ
โอ้ยอ้าวเรื่อง
เฮ้ยเหมือนจะมีขยับครับผมตรงนี้ขนม
คุณเอาลงมาเลลิกครับผมโดนชิดมาแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วมีไฟด้วยอิมิจิเนตเอาไปชนแชมป์นินโย
โอ้โหแบบนี้วิกฤต ไฟเผา ทิ้งเน่โอ
ชนกันเองก็เรียบร้
้ย
อยได้แถมอิมิจิเนตไปเอรีนา
ช่วยไม่ได้
ต้องปล่อยครับ
ปล่อยครับผม
เนี่ยซ้ำได้ด้วยนะ63
ครับ
อาจจะโอ้โหเลยวันนั้นตามมาไม่ทันนะอย่างนี้อาจจะไหลตายนะอิมเมจิเนต
ไกลไปหน่อย แฮมซี่บอกว่า เอาให้หน่อยครับพี่ๆ แต่ผมนอนยาวเลยฮะตรงนี้
เฮ้ยโอปอน
เอ้ยชุบ
โอปอนมาเก็บงานเฉย
มาเก็บชิป เก็บชิปเก็บชิป
มาเก็บชิปเหรอ ไม่น่านะตรงวงนี้ ไปชุบน่าจะแตก
เอ้า เขาเรียกว่าหยิบไปด้วยไงเป็นพุทธคุณ
เรียบ
โอ้
เรียบร้อย
ร้อย
ย
โนเนมครับผมได้ไปแล้วนะฮะขนมบอดจบอันดับที่3ไปครับผมตรงนี้ก่อน
ครับผม
รถจะระเบิดต้องลงฮะ
ได้นี่ไง
ยังไงมุมนี้เอ้าแล้วพอรถระเบิดกลางทางอย่างนี้หันหัวกลับไปหาห้องน้ำอี
โอ้สโมกไป บูโซนแกรเนตซันเลยไหม
โอ้แต่มีลูกเดียวนะครับ
ปฐมพงศ์ปิดลิสกี้ไปฮอกจบ12
ครับ
ทิกเกอร์มาอีกหนึ่ง
เฮ้ย
กำเนตค้างรอ
ค้างรอ
เหยียบ
คนออก
อย่างนี้
ไฟเหรออ๋อเหยียบ
ห้องน้ำ
บูตรงแกเน่
ได้หนึ่ง
ได้เจคอบด้วย
เรียบร้อย
เอ้าแต่เจมเอาไปอย่างรวดเร็ว
เอา เหลือเชื่อ
อะไรชี้เข้าไปหนึ่ง
เอ้าแล้วมาไง
โอ้โห
เรียบร้อยโอ้โหอะไรกันนักหนาครับผมห้องเก็บของตรงนี้
C4 ดีใจ
โอ้โดนทุกอย่างเลยท่านผู้ชมและโอปอน
เฮ้ยทิกเกอร์จะวิ่งมาแปะ C4 โถไม่ทัน
ใช่ครับ
ธน
โอ
พอถ้า
ดลต้อง
ปอน
วิ่งมาแปะเป็นไง
ดูดแหนมเหรอ
ไม่ใช่อ้าวไป
เนี่ยอันนั้นแปลแล้วโอ้
โอ้เหลือเชื่อ
โห
ครับผม
แม้สิหายหมดนะ ถ้าแปะได้อะแล้วโอปอนได้ลงนั่น
กับ
ครับ
FW มาแล้วครับผมตรง
รถถัง
โอ้โหแล้ว
นี้
บด
ใครมีเรียบร้อย
ทับเลย ธนดล
อ้าวเร็วเลมปาร์ครับผมโดนเบโซนครับโดนบูโซนน็อกดาวน์ไปฮะตรงนี้
ครับ
ครับ
อีแล้วปะอ้าวแล้วเอโคซิตครับผมนี่ฮะและสุดท้ายเป็นเลอีเจอแฮมซี่จนได้ครับ
ครับ เอ้าเรียบร้อย
โอ้มีเพจเมนต์อยู่ดีฮะไอ้เกอร์
ผม
ครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมเห็นไหมไฟลามเรียบร้อยระเบิดเลยอีได้ด้วยแล้วเก็บหนึ่ง
ตัวไฟ เรียบร้อย โอ้สวยจริง
เอาแล้วดิ
ตรงนี้
เขาไล่
ใช่ครับ
และวงสายเลยครับผมเอาละเกมนี้
ปึ๊บ อยู่หลินเจ้าถิ่นต่างๆนะแล้วก็มีหน้าของไอคอนิกอยู่ตรงกลางเลยตรงเสาชุบที่ปอเชสอยู่นะครับ
ไอคอน ใช่ครับ ไกลสุดเป็นฟอร์เรสนะครับผมตรงนี้ด้านล่างรวมไปถึงทั้งขวาอย่างชาร์เปอร์และแท็กเกอร์แคนและรวมไปถึงบุรีรัมย์ด้วย
ครับผม
ครับ
อ่ะ EA
เฮ้ย
อีเมอร์แล้วดิ
ครับผม
มีโอกาสไป ถ้าไม่เลือกลงตรงโซนเขาก็
อย่า 15 ทอ อย่าลงไปแจ็คพอต
อาจจะสเตเดียมปะ
<laughs> อย่าลงไปแจ็คพอตขอแค่นี้
อืม ทำไมคุณทายเหรอ
ผมทายไว้ คนเดียวด้วยไม่มีตัวโบยด้วย
อ๋อ
โอเค
อ่ะ
โอ้สวยนะลงไหนดี
เฮ้ยสเตเดียมก็ลงได้
โอ้ทศกัณฐ์มาเล่นลึกนะเพราะว่ามันริมจัดเลยฮะในตัวสเตเดียม
ครับ
โอ้แต่ลงยากไม่มีที่ลงนะเนี่ย
ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ ATK
โอ้โห ยิงฟรีแล้วนิวลินกลางอากาศ2เลย
โอ้ทศกัณฐ์
โอ้โหไปลงใส่ทศกัณฐ์แน่นอนนะ
เป็นไปได้ครับท่านผู้ชม
เวลารถจะระเบิด
โอ้เพราะว่ามาติดงานอยู่ ATK ครับผมตรงนี้แล้วเร็วนั้นไปได้หอไปได้น็อกดาวน์ปอนมาแต่ตัวเองก็น็อกไปด้วยครับผม
เอ้า ใช่ครับผม แล้วสองคนของไอเทเกอร์จะรอดหรือเปล่าตรงนี้เจคอบไปได้ทางของแซมแม็กครับโดนสเปรย์ต่อเนื่องมาเอ็ดดี้แต่ว่ากระสุนหมดพอดีครับผมแล้วกีดับไปได้เจมมาแซมแม็กโดนเจคอบน็อกดาวน์ส่งเกมไปเลยนะครับผมแล้วเดมาตี้ไปได้มาร์ควันตรงนี้บูกับทางของฟอร์เรสที่เพิ่งเข้ามาบ้านหลังนี้ยังไงต่อเอดีเคไปแล้วฮะ
ครับ นี่ปาร์ตี้ ATK จบอันดับ 15 ยังไงไปหนึ่งเจไดน็อกดาวน์ไปฮะตอนนี้เหลือทันเดอร์นะชาเบอร์
อุ้ยวงบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ได้ลุ้นในเกมนี้ทิกเกอร์ได้ซิตี้ไปแล้วสุดท้ายเป็นชาร์เปอร์จบ13ครับ
ครับผม AG ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะที่เข้ามาใน rank point ครับผมวันนี้
อ้าวเราไปมาเอียรีน่าเข้าแหลงเฉยครับ
ครับ
ครับ
โอ้โหเจคอบเอาให้นะลากมายาวๆลุกครับ
เจคอบ
โอ้แต่ยากแล้วครับเจคอบ
นี่ไงเจคอบเอาให้นะ เพราะว่าเหลือคนเดียวไงแต่ถ้าอยู่ครบสี่พื้นที่สวยปุ๊บใครเอาให้ในวันนี้
จานเฟรม ไม่อันนี้น้องกำลังไอ้นี่อยู่นะ
<laughs> กำลังแล้ว
โฟกัสสมาธินึก
โอ้เป็นเรื่องครับไม่ได้เช็คข้างหลังแต่น่าจะคิดว่าไม่น่ามีแล้วแหละจริงๆอะ
และหน่วง สวยติดหัวแต่ว่าไม่ดีพอเรียบร้อยครับผมเป็นบู้ฮะมาเบรกไว้ก่อน
เอ้าเจคอบ จังหวะตื่นเต้นไงเห็น3คน
เปรียบแบบจนมีคนบอก300กระจอกจัง <laughs> โดนชื่ออ้าว
โดนเฉย วง
วงแบบนี้
ออกขวาล่ะ
ครับผม
ที่สวยๆนะก็คือเขา FW นั่นอ่ะ
เขา FW อ่ะ
เขา
ผมว่าบ้านตรงเมกะร้อนก็สวยเหมือนกัน
รีคอยอ่ะ โอ้จะชนครับอ้าว
เอา
แปลกๆครับซี่อย่างนี้มีกลิ่นผมว่าเสีย
อย่างนี้เขาลงโทษ
อะไรเจ๊ขอบไปได้เอ็ดดี้ครับ
แอมซี่ยากรอดยากนะครับ
อะไรฮะตรงนั้น
ไปแล้วเราขับเรื่อยๆเลยฮะห้ามจอดหรือห้ามเสียหลักเลยแอมซี่
โอ้โห
เหมือนขับรถแข่งกันแล้วตอนนี้
อย่างนี้เขาเรียกว่าหล่นนะท่านผู้ชม
โอ้ยังดีที่นิ่งพอในการขับผมว่าไม่ตามละ
ไปรอดเดี๋ยว
โอ้โหเกือบแล้วฮะ
คิดแหละว่าการดักกันมาเจอรถถังตามมานะ
<laughs>
โลกเลยทีนี้
อะไรขับข้ามไปคนเดียวเลยทีนี้
ไปข้ามต่อ
ครับผม
โอ้ยแต่ข้ามมาเจอขนมที่รออยู่กลางวงแล้วเจขอบไปได้ที่มาสตี้ครับ
อ้า ว เอาอะไรครับเอียรีน่า
แต่ว่าตัวเองก็
เหมือนจะเสียโอปอนใช่
ยังเสียน็อกดาวน์ ใช่ครับผม
ครับผมโอ้โหเล่นกันนอกวงฮะ
ไกลไง
ยังไงมุมนี้
เฮลิกไปชุบทางด้านของโอปอนนะครับ เอียรีน่าครับ
เอียรีน่าครับ
กลับมาครบ4 ครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่ายังอยู่นอก
เฮ้ย
play zone อยู่นะฮะ
มูฟนี้กับยูฟีเลียผมโอ้โหทางเดียวกันนิวเจลิน
อ่ะ
ตัดลำธา
ขับข้ามน้ำก่อน
รยังไง
โอ้รถมันช้านิดหน่อย้
เอ ยแล้ว
อีวานจะลีนลง
จอดยิง
โดนนะน่ะ
โอ้
อ้าวเป็นนูรินครับผมได้ทั้งของเบนจลีนมาแล้วสเปนตัวใกล้ไปเป็นเจคอบครับผมได้เบเกอร์
ย โอ้ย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  แม่นจัดช็อตนี้
ได้ 3เลยตอนนี้เหลือคนเดียวขึ้น
เอาเหลือคนเดียว โอ้โหอยู่ไป
รถช้าเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้เจคอบยิงระยะนี่คือคมจัดเลยครับ
เรียบร้อย โอ้โหดูดแบบบัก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 ไม่ต้องสวนเลยฮะ
กระสุนดูดจัดนะเฮ้ยแล้วอะไรขึ้นครับ
ใช่ครับ มีคนชูป๋อ
คนชูไปเอจีเฮ้ยแบงค์เนติกมาข้างหลังเอลิเซตเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยังไง
แต่ถ้า
จังหวะเก็บของอ้าวเขารู้ว่ามา
อ้าวเจคอบ
เขาสโมกแป๊บ
แต่ว่าจะลำบากเองนะแบบนี้
ครับผม
ครับอ้าวแล้วเยโนด้ายังคมอยู่ครับ
โอ้โหไปได้บาย FW
เอาดี
อุ้ย พอเลก็สวย
โอ้ถ้าดีเข้าบ้านอีกผมสามไก่มีโอกาสเลยนะบ้านนั้นนะครับ
ครับผมโอ้ยแล้วเอจี กลับมาแล้วครับผม
โอ้โห
องค์ที่4อาเรลิกไหลตายไปเป็นศพของโนด้าครับ
นี่ตะแคงอีก2คนต้องเข้าวงกันก่อนแล้วครับ
ใช่ครับผม
EA เดี๋ยวคอมต้องตามมาที่หลังนะแล้วโดน damage ไป1 ยังไงครึ่งหลอดโดนอีกหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแม่มุมไหนเหลี่ยมไหนก็โดนจริงๆครับผม
ครับผมบูนะยิง
เสียไปอีกหนึ่งคนครับ
ฟรีเลย
ครับ
และโนวาด้าสุดท้ายก็ไปเหมือน
เอา
เจมได้เฉย
กัน โอ้โห
<laughs> โอ้โหอยู่ตรงหน้าแท้ๆผมตรงนี้พิกบูไม่ได้ครับ
สับไม่ถนัดนะเมื่อสักครู่นี้
สร้างรถในฝันของคุณได้นะครับปกติตอนนี้ X กับ PUBG ด้วย
โอ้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  ดาโอปอนคมกว่าครับจังหวะนี้เข้ามาช่วยไว้ได้ครับไม่งั้นนี่ซันโนเนมอาจจะ
ครับ
ได้ทางด้านของนูรินนะแล้ว UNQ ก็ผมไปได้มาสเตอร์ครับไหลมาคนเดียววันทัศน์มุมนี้
ต้องครับ
รถมันไหลช้าไปหรือเปล่าไหลช้าไปหรือเปล่าและ ยังไม่เรียบร้อยครับ
ยังไม่เ
เปลี่ยนมุมมาเรียบร้อย
รียบร้อย โอ้เป็น
อ้าวเป็น
9 คิว
จังห วะไปชนโดนเพื่อนด้วยพอดีนะครับเลยเรียบร้อยเลยเมื่อกี้
ใช่9คิวไปแล้วครับเอรีนาแชมป์นินโยไปได้ปอร์เช่ครับผมน่าจะ
เสีย timing แล้วขึ้นรถมาแบบนี้ช็อตแรกพลาดไปครับผมแล้วโอปอนโดนบูโซน็อกดาวน์ไปน่าจะเข้าวงมาได้ยากครับเอตอนนี้เราแซมแม้ไปได้เมกาครับส่วนริวไป
ครับผม
ชาร์จเลย
โดนสแกปปี้และชอปเปอร์ไปได้แชมป์ตินโยมา โอ้ตรงนี้แจมมาซิตี้ฟรีๆเลยแล้วยืนโล่งๆอยู่ ยังไงซิตี้
โอ้โหไม่ได้เพิ่ม
เม็ดเดียวไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยแต่
แล้วอ้า
แต่ว่าเป็น
ว
3 คนครับเอรีนา จบอันดับที่11นะเหลือเชื่อครับ
จริงครับผิดหวัง
2 เกมแรกจบ rank point มาตลอด
ครับผม
จริง
เหม็นจริงครับ
จนมาทายตามผมนะ อ่ะ
ถ้าอีก2เกมได้ไก่แตะ100นะ
ครับผม วันนี้ลงมาแย่งรถครับผมยูฟิเลีย
โอ้ยแต่วงนี้ยังไงฟูเซนเคาะอยู่ครับ
ได้อยู่นะอ้าวแล้วทิกเกอร์แม่ยังดีที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกี่โอ้
โดนเบรกไว้ก่อนแล้วเป็นนูลินครับผมขอมาแล้ววิ่งแล้ว
โห อุ้ยดู damage เข้าตัวมาดิ
หุ้ย
เหมือนโดนปืนแบบ AR ประมาณ 4-5 กระบอกได้ที่
ปืนกลอ่ะ โอ้โห
น่าจะคอพร้อม
ลุมยิงมา
แบบนี้เขาเรียกว่าโดนทุกเม็ดอ้าวเอาจนได้ครับไดโน่ครับผมไม่ถึง
กันนะเมื่อสักครู่นี้
เฮ้ยแต่ไดโน่จะถึงแล้วนะเมื่อกี้แต่หูดับแล้วเดิน
โกดังครับ
เรียบร้อย UNQ
โอปอนปิดไป
ครับผม
AG ไม่มีแต้มนะครับสำหรับเกมนี้
ขึ้นที่3
เอาละ
ไอคนอีกเหลือคนเดียวครับที่ยืนอยู่
ผู้โดนกี่ทีมาตรงนั้นอ้าวแล้วโอปอยไปโดนบาน่าวันครับผมเบลไม่ได้เจมไปครับ
ครับผม
มุมนี้เบลไม่หนอเจอไกลๆครับผมบนเขาแล้วริวไปได้บาน่าวัน FW ได้ไก่เกมนี้แล้วไป้เลยฮะจบอันดับที่14ครับผม
โอ ไปเหมือนกัน ครับ
อีกทางด้านหนึ่งครับปฐมพงศ์ก็ไปได้โอปอยเหมือนกัน
คุณหันทำไม
ป่าผมเขาก็วันนี้ที่เขาถามจะแตะ70ไม้เกมนี้ก็ต้องลุ้นเกมสุดท้ายแล้วไง
อ๋อเป็นเรื่อง
โอ้โห
อ้าว
ไม่หย่อนกันมาชาร์จไง
โอ้โหวิ่งทางไหนก็ได้มีเป็นล้านแล้วนี่ไงเรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวขอบรอดออกมาด้วยนะครับ
เอาดีๆเมื่อกี้ที่ จังหวะแรกอะถ้าปาไปเลยอะ
ปิดข้างหน้าตรงนั้นน่ะ timing อาจจะโดนวงไปด้วยฮะ
EA ถ้าล่อตรงนี้นะ3คนถึงไก่
นั่นน่ะดิ เอาอีกแล้วถึงไก่ทุก
เอาอีก
แต่
ทีมเลย
อันนี้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เล่าจริงหรือเปล่าเอาให้ครบพูดมา
กี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ไม่เอาเพราะเหลือ2ทีมมันง่ายไป
สามไม่ทักนี่ก็ขยันสะกิดเหลือเกิน
ไปแย่งแล้วนะ
<laughs> น่าเหลือเชื่อนะ
เดี๋ยวจริงแล้วโอ้โหเนี่ยโดนนิวลิน
นี่ไงทีไฟ คุกกี้เฮ้ยนับหนึ่งนะ
เอาครับ
ยังไงฟุกกี้
เจอ
ให้เนตดีกว่ายิงเลย
ฮึบ ล็อกขาด
โบ๊ะ
ฮึบ
โอ้โหแล้ววงด้วย
เรียบร้อยเจคอบก่อนจากลากไปหนึ่งปั๊มไม่ทันแล้วครับเลือด
เรียบร้อย
เก็บงาน
เก็บทางด้านของนูรินไปเจคอบโดนบูโซครับเรียบร้อย
ทีไฟ เรียบร้อยเฮียทอนไฟ
ธีรทรไฟ
มาแล้วยังเกาะกลุ่มอยู่นะถ้าไม่นับ AW แล้ววงมาตรงนี้ครับผมคาเจล่าครับ
ครับ หอก
ครับ
โอ้
กลางวงครับท่านผู้ชม
เฮ้ยส้มด้วย
เอาเลยเด้ อ๋อโดนสเปรย์ยาวๆจากบาร์เลยแล้วเป็นคิดครับผมไม่ได้เบลเมนครับผมแฮมซี่ก็โดนเหมือนกันครับผมมาร์ควันไปได้นะของเจเยอร์
ใช่ครับ
ครับผม
เจคอบได้แฮมซี่ไปครับผมปฐมพงศ์ก็มา confirm kill ใส่เบลเมนเลยครับ
ครับ
เปอร์ฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ผมนี้อ้าวอุตส่าห์เอามาครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ยิงฮะคิดไปได้อิเมจิเนตครับผมเจคอบได้เคิร์ดไปแล้วแชงฮะโดนไปแล้ว
โอ้โหแล้วดู kill feed ดู kill feed ท่านผู้ชม
หมดเลยชาร์เปอร์
เป็นทางชาร์เปอร์จบ 15ไปก่อนครับผมโดยเมกาล้อกับเจมครับผมแล้วโอปอลแล้วไปได้แชงมาเบลมอสได้นูลิน
โอ้โห
ครับ
เอาล่ะท่านผู้ชม
ไอคอนิกตรงนี้ ยังไงเริ่มเคลียร์แล้วนะเริ่มเคลียร์แต่ต้องระวังด้านบนครับผมแล้ว
เนต
เรียบ
เป็นทางด้านของทิกเกอร์ครับได้เลลิกไปโอปอลได้เข้ากล้องครับ
เรียบร้อย
เฮ้ยเอลีน่าเหลือคนเดียวนะ
ฟูเซน 4 คนยังอยู่นะมุมนี้
อ๋อสองคน
โอ้ยตามตัวเอง
อ้าวกำเนตอยู่พอดี
เอาละฮะเอลีน่าจังหวะเข้าวงนะมันเยอะจริงนะตรงนี้
ถูกต้องครับผม
ครับ
ใช่ฮะ
เมื่อกี้ฝีอะไรกันนักหนาไม่รู้ด้วยนะครับผมเจโดนน็อกดาวน์จากแชมป์ตินโยสเปคูณ3มา UNQ จอดแป๊บครับผมแล้วลงมาโอ้
จอดลง
damage ไม่เข้าเลยโอปอนจากนี้มันเป็นคูณ3ระยะนี้
โอ้
ครับ
แต่เอียงรอ
บรรจง
แต่ยังไม่ได้ครับผมจะวัดหัว
หัว
โอ้โห
ไม่มีใครยิงกันโดนเลยตอนนี้
อะไร เอ้ยโดน
แล้วล็อตแมนไปได้เจคอบแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นโอปอนะคมกว่าส่งอ่ะมริเกมมิ่งจบอันดับที่4ไปครับ
มาแล้วโอ้โห ครับ
ใช่ครับผมเอาละ AG และเจขอบโดนซ้ำไปโดยลอตแมนครับผม
อ้าว ครับผม
ใช่ครับ
เหลือ2คนอีอารีนายังต้องเข้าวงต่อแล้วมีคนดักอยู่2ทีม
ใช่ครับซ้ายมีฟูลเซนขวามีแอตแทกเกอร์แคลนครับผมเดช
ไปที่ด้านบนซะผมว่า
ที่ ผมว่างั้นนะแล้วบนซ้าย
บนซ้าย
เฮ้ยบุรีรัมย์ยังเล่นได้นะครับ
ครับ
ทีไฟสวยนะ
แมกเนติ
ครับผม
กก็ยังอยู่ถือว่าตัวอ้าวแล้วเป็นนูรินไปโดนมาร์ควันครับผมน็อกดาวน์โอปอลไปได้แฟลช
เรียบ
มุมนี้เคาะล็อต
โล่งๆ
โอ้ย
แมนเรียบร้อยเลยครับผม
เรียบร้อย ใครครับ
เจอตัวแล้วผมโซเฟียฮะ
โอ้โ
โอ้โห
โอ
ห
โซเฟียกับตังเมอีกแล้ว
้
ทำอย่างนี้เลยนะ ตอนพวกเราไม่ on scene นี่คือแบบพี่นัทเขานั่งเกรงมากแบบ ฉันต้องได้ ฉันต้องได้มาดูในส่วนของ Total Leaderboard กันหน่อยครับ
ค่ะ
71 แต้มเข้าไปแล้วครับ ในส่วนของ FW Esport ครับ ตามมาติดๆอย่างธีรทรไฟครับ 59 แต้มครับ อันดับ 3 คือ Full Sense ครับ 43 แต้มเท่ากับ E Arena 43 แต้มเท่ากันครับ อันดับ 5 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport ครับ 41 แต้ม